สำนวน สุภาษิต ลูกไก่ในกำมือ ความหมาย ผู้ที่มีอำนาจบารมีเหนือกว่า จะทำอะไรอย่างไรก็ได้ ตามที่ต้องการ คนที่มีอำนาจหน้าที่การงาน ตำแหน่งที่สูงกว่า คนที่อยู่ใต้อำนาจ
ลูกไก่ในกำมือ เปรียบเปรยถึงลูกไก่ตัวเล็กๆที่อยู่ในกำมือ หากอยากจะบีบให้ตาย หรือปล่อยไปเมื่อไรก็ได้ สำนวนนี้อาจหมายถึง ผู้ที่มีอำนาจน้อยกว่า หรือผู้ที่ไม่มีหนทางที่จะสู้ ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย คนที่มีอำนาจบารมี หรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่า มักจะมีความคิดที่ว่าจะทำอย่างไรกับคนคนนั้นก็ได้ เช่น จะให้ทำอะไรก็ต้องทำ ให้ไปทางซ้าย ก็ต้องไปทางซ้าย ให้ไปทางขวา ก็ต้องไปทางขวา บางคนเจ้านายให้ทำงานผิดกฎหมายก็มี เป็นการถูกบีบบังคับให้ทำ หากไม่ทำ ก็จะมีปัญหาเรื่องการทำงาน เรื่องตำแหน่ง โดนกลั่นแกล้ง บางคนก็ถูกใช้ให้ไปทำเรื่องส่วนตัว ไม่เกี่ยวกับงานให้เจ้านาย ยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่ง เช่น เรากู้ยืมเงินเขา อยากได้เงินเขา เขาเรียกดอกเบี้ยเท่าไร ก็ต้องยอม เมื่อเป็นหนี้เขาแล้ว เขาไหว้วานใช้ให้ทำอะไร ก็ต้องทำ เขาด่าว่าอะไร ก็ต้องทน ก็ต้องยอมเขาทุกอย่าง ในเมื่อตกเป็นลูกไก่ในกำมือเขาไปแล้ว โอกาสที่จะรอดชีวิต ก็ต้องยอมอดทน เพื่อสักวันที่เขาจะปล่อยเราให้หลุดพ้น จากมือที่เขากำชีวิตเราเอาไว้ ไม่ต้องตกเป็นลูกไก่ในกำมือของเขาอีกต่อไป